Honda HR-V 2026 ใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยวและผสานสมรรถนะอัจฉริยะเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว รถ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความประหยัดและความมีสไตล์ ขุมพลังภายใต้ฝากระโปรงของ HR-V คือเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร DOHC i-VTEC ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและการตอบสนองที่ดีเยี่ยม ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในประมาณ 11.2 วินาที เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ด้านความประหยัดน้ำมัน HR-V ทำได้ดีเยี่ยมให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ถือเป็นรถที่คุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวาง และเน้นผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดแบบดิจิทัลปุ่มสตาร์ทรถและระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยก 2 โซน วัสดุภายในคุณภาพสูงเบาะนั่งให้ความสบายมากขึ้นพร้อมพื้นที่ใช้สอยที่ยืดหยุ่นด้วยระบบ Magic Seat ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda การขับขี่ใน HR-V รุ่นใหม่นุ่มนวลและนิ่งยิ่งขึ้น โดยช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่และฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น พวงมาลัยตอบสนองฉับไวและเบาทำให้ควบคุมได้ง่ายแม้ในเมืองที่จราจรคับคั่ง ด้านความปลอดภัย HR-V 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรก Collision Mitigation Braking System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนและช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกช่องทาง Road Departure Mitigation และระบบอ่านป้ายจราจร Traffic Sign Recognition เสริมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังนิรภัยและระบบเบรกที่ทันสมัย